สวัสดีครับวันนี้คุณหมี Channel ครับมาอีกแล้ววันนี้มาทำอะไรครับวันนี้ ผมจะพามาทานส้มตำร้านเด็ดสวนผึ้ง ชื่อร้าน สถานีแซ่บอ่าสถานีแซ่บ วันนี้ ผมต้องมาตอนประมาณบ่ายโมงกว่า คนมาเยอะตอนเที่ยงวันนี้จะพามากินของเด็ดของอร่อย ใครผ่านไปเที่ยวทางบ้านหอมเทียนนะครับ นี่เลยดูจุด ตรงข้ามกับโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อเนี่ยดู สวนบ้านบ่อมาจากสี่แยกไฟแดงสัก สองร้อยเมตรถึงร้านไป เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ครับเรา เข้ามาในร้านแล้ว เรามาสั่งเมนูนะครับอ่ะที่ที่เราสั่งไป ตำไทยไข่เค็มเห็นไหมตำไทยไข่เค็ม ปูปลาร้าตำข้าวโพด ตกหมู ซุปเปอร์หนึ่งถ้วยแล้วก็มีอะไรเนี่ย ปีกไก่นะ ข้าวเหนียวสี่อ่ะโอเค เดี๋ยวส่งเมนูมันนะเมนูหน้าตานี้ครับเผื่อ ใครมามีราคาบอกชัดเจนสี่สิบบาท เห็นไหม ครับระหว่างที่เรารอ อาหารนะครับส้มตำแล้วก็มาคุยกันนิดนึงครับเพื่อ คนกรุงเทพหรือใครอยากมาเที่ยวสวนผึ้งบ้านเรานะครับ ก็จะมีช่วงนี้เปิดแล้วบ้านหอมเทียนหรือว่ารีสอร์ทต่างๆเริ่มทยอยเปิดแล้วนะครับ โอเคครับวันนี้อยู่กับพี่ปื๊ดเจ้าของร้านนะครับพี่ปื๊ดสวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดี มาจากสถานีแซ่บเลยนะครับวันนี้ ของสวนผึ้ง เออวันนี้พี่ปื๊ดนำเสนอเมนูอะไรให้มาครับวันนี้
ก็เป็นตำไทยไข่เค็มครับผม
ตำไทยไข่เค็มนะครับ
ครับแล้วก็ตำปลาร้ากุ้งสดครับ
ตับปลาร้าเข้ามาดูใกล้ๆนะครับแพงใกล้ๆอ่า
ก็เป็นซุปเปอร์
ซุปเปอร์นะ
ซุปเปอร์ขาไก่ครับ
โอ้ยซุปเปอร์ เรียกง่ายๆว่าตีนนะครับ
ครับผม
โอเคอุ้ยตกหน่อย
อันนี้ก็เป็นตำข้าวโพดทะเลรวมครับผม
โอ้ยตำข้าวโพดทะเล เป็นไงครับน่าโดนไหมโอ้ยสีสันใช้ได้
เมนูต่อไปก็เป็นน้ำตก
น้ำตก
คอหมูย่างครับผม
คอหมูย่าง อันนี้ปีกไก่เลยนะพี่
แล้วก็ปีกไก่ทอดครับผม
ปีกไก่ทอดโอเคครับ
ครับผม
ในเมนูมีราคาบอกหมดนะครับราคานี้อย่างนี้ราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้ตำไทยไข่เค็มก็สี่สิบบาทครับผม
สี่สิบบาท กุ้งสดเหรอพี่
กุ้งสดหกสิบบาท
หกเสียนำเมนูอาหารไปแล้วตอนนี้ ใครอยากมาทานพี่ มีเบอร์ติดต่อไหมหรือว่า
มีครับตามเบอร์นี้เลยครับผม
อามีนะ เอาเบอร์ตามนี้นะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมขึ้น
ศูนย์เก้าสองแปดสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดศูนย์ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปให้แล้วก็มีเพจด้วย
ครับผมเพจ
เพจร้านสถานีแซ่บ
เช็คอินสถานีแซ่บเลยครับแอดสวนผึ้งครับ
เช็ค แล้วเช็คอินนี่มีส่วนลดอะไรให้ไหมเนี่ย
มีครับมีครับครับผม
ถ้ามาจากช่องคุณหมีนี้
เดี๋ยวลดให้ครับลดให้พิเศษเลยครับ
ลดให้ด้วยโอ้โห เท่าสาวๆเนี่ย
สาวๆลดอีกครับผม
โอ้โหถ้ากระเบือมาตอนนี้ผมไม่เกี่ยวนะพี่ พี่เปิดปิด กี่โมงครับพี่
เอ่อเปิดร้านประมาณสิบโมงเช้าครับ
เปิดสิบโมงเช้านะครับปิด
ครับยันปิดสองทุ่มครับ
สองทุ่มสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับเปิดทุกวันไหมพี่
ครับผม เปิดทุกวันครับผม
เปิดทุกวันนะครับ แต่ใครอยาก มาแล้ว สั่งก่อนก็โทรตามเบอร์ได้เลยเนาะ
ได้เลยครับต้องสั่งก่อนล่วงหน้าครับผม
สั่งก่อนล่วงหน้านะครับโอเควันนี้ขออนุญาตลอง
ครับ ได้เลยครับ
โอเค
เชิญเลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่วันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
พาวันนี้พาเสี่ยดีม เสี่ยดีมแอร์สวนผึ้งมาด้วยครับวันนี้เอ้ยยิ้มคุณบอยนะครับวันนี้ สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับด้วย เซอร์กำลัง ฮอตกำลังฮอตโอเคมาเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่าว่าอะไรอร่อยบ้าง เอาเลยทีนี้ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยสี่นะ
ตัวกูเราร้อยกว่าบาท
อะไรอะไรมึงอะไร เดี๋ยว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  เป็นร้านไหนนะ
เราร้อยกว่าบาท
ไม่เกี่ยวนะ ครับผมนี่แซ่บเลยเหรอ
แคบไหล
กูบอย ร้านนี้ เด็ดเลยเด็ดอะไรครับยอดมะกรูดมะเขือเด็ดเด็ดมะกรูดมะเขืออร่อยนะ
เลย
อร่อยอร่อยดูโหสั่งมาเพิ่มอีกเพียบเลยนะ
เลยเลย อืม
เอาเอาคุณครูหน่อยดิเป็นไง จะได้ไหม โอเคนะ เอาเลยครับ ที่จานเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้ถ่ายถ่ายด้วย
เดี๋ยวเราจะมา challenge ทายกันครับ
อ่า
ทำไมใครใช้เพจที่ใจเลยใช่ไหม
ตายเลย
เฮ้ยใจใหญ่เลย ผมผมถ่ายมาประมาณแปดร้อยห้าสิบพี่ถ่ายว่าอะไร
เจ็ดร้อย
แปดร้อยถ่ายว่าอะไร
ร้อยห้าสิบครับ
หกร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้โหดีได้จ่ายแล้ววันนี้
ไม่เอาใกล้เคียง
เดี๋ยวรอบินมาก่อนครับว่าใครทายถูกคิดตังค์แป๊บหนึ่งครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ
ให้ตังค์
พี่เพิร์ดใจดีนะครับวันนี้ ลดให้สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมาผมไม่ได้จ้างมานะครับผมกินอยู่แล้วร้านเนี้ยแต่มาอร่อย ทั้งหมดเนี้ยเจ็ดร้อยบาทครับถ้าสี่คนหารกันไม่กี่บาทถูกมากอร่อยแล้วอร่อยด้วยดูครับ
ถูกจริง อ่า
ดูผลงานไม่ต้องพูด
ไม่เหลืออ่ะ
ไม่ไม่ต้องพูดเยอะ
อ่ะ
ว่าอร่อยจริงเปล่าจริงไหม
จริง
แต่พอไอ้ดีมก็สองจานแล้ว
โอ้สี่ครับสี่
<laughs> โอเคครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดอะไรครับ
กดแชร์กด subscribe
เอ้ย
โย่โย่โย่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคุณหมี Channel ให้ผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันครับ บายหน่อยบายหน่อยโอเค